มาติกา สี่ อุปาทินนุปาทานิยติกะ อุปาทินนุปาทานิยา dhamma ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิ เข้ายึดครองและเป็นอารมณ์ของอุปาทาน อนุปาทินนุปาทานิยา dhamma ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิไม่เข้ายึดครอง แต่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน อนุปาทินนานุปาทานิยา dhamma ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิไม่เข้ายึดครองและไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน ห้า สังกิลิฏฐสังกิเลสิกติกะ สังกิลิฏฐสังกิเลสิกา dhamma ธรรมเศร้าหมองและเป็นอารมณ์ของสังกิเลส อสังกิลิฏฐสังกิเลสิกา dhamma ธรรมไม่เศร้าหมองแต่เป็นอารมณ์ของสังกิเลส อสังกิลิฏฐาสังกิเลสิกา dhamma ธรรมไม่เศร้าหมองและไม่เป็นอารมณ์ของสังกิเลส